เขาจะพูดคำว่า ปรมาตมัน คือเข้าถึง เขาก็พูดเข้าถึงเหมือนกัน แต่ไม่มีตัวตน ที่จะพอชูมาว่านี่คือพระศาสดา แปลว่าทิ้งปริศนาธรรมเอาไว้ ให้มนุษย์พระพุทธเจ้านั้นมาบัญญัติภาษาใช้กันคือปรมัตถสัจจะนั่นเองครับผมสิ่งนั้นมีอยู่แล้วจะเรียกมันว่าความว่างก็ได้ nothing ทั้งหมด
ปรมัตถ์คือสิ่งที่มันสิ่งแท้แน่นอนถูกไหมคะความหมายเขา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงทำลายไม่ได้ ตรงนั้นคือตรงนั้นเอาไว้กองมาเริ่มเทิมเลย ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ตัวที่ว่าในเราเป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ยแหละค่ะที่เตถามลุงหงอกค่ะว่าลุงหงอกมีวิธีจัดการจิตตัวเองยังไงที่แบบว่าโควิดระบาดแต่
ยังไม่ตอบไง
อืม
มันต้องมาต้นทางก่อน
ลุงต้องไปตอบตรงนี้ก่อนว่า ปรมัตถ์คืออะไร
อืม
ปรมาตถ์คืออะไร จิตคืออะไร
อืม
อะไรก็ตามที่สื่อสารอยู่ก่อนคืออะไรเนี่ยมันคือภาษา
อืม อืม
ไม่งั้นไปไม่ได้
ใช่
เพราะว่าใครๆก็พูดถึงปรมัตถ์
อืม
ใครๆก็พูดถึงอะไรอะไรก็ได้
อืม
แต่ใครล่ะ ที่จะเข้าถึงสิ่งที่พูดถึงนั้นได้
ตรงนี้
เพราะฉะนั้นต้องยันก่อนว่าคือภาษา
เอาล่ะ โอเค
อืม
อยู่กันที่ภาษา นะครับ
ค่ะ
ก่อนตอนนี้ผมจะพยายามจะบอกว่าผมจะเอาภาษาวิทยาศาสตร์เข้ามาควบคู่กันด้วยในการตอบ
ค่ะ
พุทธศาสตร์วิทยาศาสตร์นะ ธรรมศาสตร์ศาสตร์ธรรมชาติ
อืม
สิ่งนี้จะรู้ได้อย่างเดียวคือจิตบริสุทธิ์อย่างเดียวเท่านั้น อธิบายเรื่องจิตบริสุทธิ์อีกช็อตหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหาสั่งฟังดูนะจิตต้องบริสุทธิ์ทีนี้ ก่อนที่มาเป็นคำถามโควิดก็เลยจะลากยาวมาว่า ถ้าพูดผ่านวิทยาศาสตร์นะก็คือ B for Big Bang ก่อนที่มันจะเกิด Big Bang มาเนี่ย ลุงไปรู้ตัวที่มันเป็น before
อืม
เหนือชั้นกว่าวิทยาศาสตร์หลายขุมเหลือเกินครับ ของเขาพูด Big Bang ก็ยังอธิบายไม่จบ ไม่เป็นไรเราก็รับได้เพราะว่าภาษาวิทยาศาสตร์มันก็ได้แค่นั้น กลุ่มวิทยาศาสตร์ก็ได้แค่นั้นของเรามันพุทธศาสตร์มันไปได้กว่านั้นเพราะเราพูดเรื่องจิตบริสุทธิ์อีกทีหนึ่งนะ เรามาจากอะไรเกิดมาจากไหน มาจากความว่างเปล่า เกิดมามันมาปนเปกับบิ๊กแบงตัวนี้คืออนิจจัง
อืม
การจำลองภาพคำว่า บิ๊กมันแปลว่าใหญ่ นึกถึงลูกโป่งลูกเดียวก็พอ
ค่ะ
ทุกอย่างยังไม่มีอะไรไม่มีโลกไม่มีดวงดาวทั้งหมดมันเป็นลูกโป่งหนึ่งลูกโป่ง
ค่ะ
ล่องลอยอยู่ในพื้นฐานของปรมัตถสัจจะ
อืม คือความว่างเปล่า
ครับตรงจุดนั้นลุงจะบอกว่าค่าคงที่ ไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงทำอะไรไม่ได้ ลุงงอกเนี่ยฮะจะเสนอค่า ให้กับมนุษย์โลกคือทฤษฎีค่าคงที่ ของลุงมีสมการเรียบร้อย ผมไม่ทราบไว้ เจ้าของรางวัลโนเบลนั่งพูดด้วยให้ดูไป ทำเป็นเล่นไปนะครับ
อืม แค่ถึงวันนี้โชคดีมากเลยอ่ะ
ขอแทรกนิดนึง ดังนั้นคำว่าที่ถ้าเจ้าชายเรียก before Big Bang นะถ้าเจ้าชายเรียกเจ้าชายจะเรียกพระธรรม
อืม
พระธรรมคือสิ่งที่เจ้าชายค้นพบไม่ใช่พุทธะค้นพบ
พระธรรม
เจ้าชายนะค้นพบพระธรรมไม่ใช่พุทธะ ท่านนะเอาพระธรรมมาใช้
ใช่ อืม
เจเนาะเพราะนั้นกำลังนี้ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เขาเรียก empty ether
อืม
แล้วก็ภาษาฝั่งศาสนศาสตร์เขาเรียกปรมัตถสัจธรรม
อืม
โอเคนะครับเพราะสมัยก่อนก็ถ้าดูตามซีรีส์ก็พูดกันถึงแต่พุทธะพุทธะพุทธะ
อืม
ก็น่าจะพูดถึงแค่เจ้าชายกับพุทธะสองอย่างเนี่ยครับ
อืม
ตอนนั้นน่าจะเป็นเวลของเจ้าชายด้วยซ้ำไป
อืม
อุทกดาบสและดาบส
คือเราต้องแยกระหว่างพระธรรมเนอะ
อย่าเพิ่งไปนะขอเดี๋ยวก่อนจะยิงเข้าภาษาก่อนครับ
ใช่ไหม
เมื่อกี้ที่บอกว่าฮินดูพราหมณ์เขาเรียกโมกขสะ
อืม
ศาสนศาสตร์ในฝั่งของกลุ่ม ความเชื่อเขาพูดถึงคำว่าพระเจ้า
อืม
พระเจ้าตรงนั้นแหละครับลุงหงอกเป็นคนที่พูดว่าคือสิ่งเดียวกับคำว่าพระธรรม แต่ต้องเป็นพระเจ้า only นะ
อืม
เดี๋ยวนะไปให้ทันนะ
Only อืม
only เท่านั้นนะ God only พอเรียกว่าพระธรรม ก็คือกลุ่มพุทธศาสตร์หรือกลุ่มศาสนศาสตร์ พุทธศาสตร์กับศาสนศาสตร์คนละตัวนะห้ามรวมนะฮะ
อืม ค่ะ
พุทธศาสนาเห็นไหมเขาไปรวมกัน โอเคเนาะ
อืม
นี่คือภาษาเพราะฉะนั้นที่ว่ามาทั้งหมดสิ่งเดียวกันนั้นนะเรียกว่าลุงหงอกเรียกว่าพลังงานบริสุทธิ์
อืม
ถ้าเป็นภาษาไทย ค่าคงที่เมื่อกี้
อืม
ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือ ก่อนหน้าที่จะเกิด Big Bang นั่นเองครับ
อืม
ก็คือ before Big Bang โอเคนะ น้ำหยดแรกมาจาก before Big Bang นั่นแหละครับ
อืม
นี่ไปนู่นอีกแล้ว
อืมไปนู่นเลยกลับไปดิ
ไปนู่นเลยครับ
กลับไปนู่น
ทีนี้ถามว่า before นั้น อยู่ที่ไหน
อืม
อยู่ในทุกสรรพสิ่งเป็นทุกที่คือทุกอย่างโดยเฉพาะ อยู่ในมนุษย์ทุกคน
อืม
ตั้งแต่ 1% ขึ้นไป ใครล่ะ ที่จะสามารถค้นพบ 1% ปุถุชนทั่วไป
อืม
แต่ระดับพุทธะ ไปเหยียบนู่นเลยครับสาโนดาต99เกินร้อยก็คือ 99 100เกินร้อย
อืม
เนี่ย
อืม
ถ้า99ก็ถ้าพุทธศาสตร์ก็คืออนาคามี
อืม
กสิทาคามีก็75โสดาบัน อะไรนะลุง50อ่ะ
โสดาบัน25สกิทา50อนา75อัพ
ครับ
อืม
อรหันต์
นั่นแหละครับ
อืม
100% เกินกว่านั้นอีกต่างหาก
อืม
เกินกว่านั้นก็คือกลุ่ม
80 พระองค์
80 พระองค์
อืมอืม
สาวกอสีติที่มีความสามารถเกินตัวถ้าเป็นพระอรหันต์ทั่วๆไป
อืม
ปัญญาวิมุตติก็คือเฉพาะตัว
อืม
เปลี่ยนความนึกความคิดก็คือรักษาตัวเองได้แต่ไม่สามารถ
อืม
control ธรรมชาติได้
อืม
แต่ถ้าเป็นเจโต control ได้แน่นอนและไม่ซ้ำแบบ
อืม เจโตยานอืม
ทีนี้พระอรหันต์ทั้งหมดตั้งแต่เจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติก็คือส่วนย่อของพุทธองค์นั่นเอง เป็นส่วนย่อของสรรพสิ่งทั้งหมดไม่มีอะไรที่ พระเจ้าไม่เคยเป็นมาก่อน โอเคนะครับ
อืม
นี่กลุ่มพุทธเจ้าเขามีหน่อพางกูลเขาอีกกกุสันโธโกนาคมโนระยะเมตรโย เห็นเนาะ ตรุษนี้ครับเป็นเพียง 1% ของกลุ่มศาสนศาสตร์
อืม
ศาสนศาสตร์จะมี2รูปแบบก็คือภายนอกตัวกับในตัว
อืม
99% นอกตัวคือเชื่อว่ามีสิ่งนอกตัวอันสูงสุดก็คือ God only
อืม
มีแค่ กลุ่มเดียวคือกลุ่มพุทธะเนี่ยฮะบอกว่าอยู่ในตัว กายใจจิตเนี่ย
อืม อืมกายใจจิตอืม
มีแค่ 1% เท่านั้นเอง
อื
ที่บอกว่าทั้งหมดที่ว่ามาอยู่ในมนุษย์ทั้งสิ้น
มค่ะ อืม
ก็คือกายของเจ้าใจของเจ้าจิตของเจ้าหาให้เจอ
อืม อืม
ถ้าเป็นจิตที่เจ้าชายเจอก็คือพระธรรมนั่นเองครับ
อืม
ส่วนลุงหงอกค้นพบจิตบริสุทธิ์
อืม
นี่มันจะลิงก์ประมาณอย่างนี้
พลังงานบริสุทธิ์
เพราะฉะนั้นคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าที่เปล่งเสียงมาเนี่ยผมตั้งให้กับเรานั่นคือไตเติ้ลแมน
ไตเติ้ลแมน
โอเคไหมฉบับย่อ
อืม
เป็น micro ของ macro แมคลุงออกคือ macro
อืม ตรงนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เราศึกษาหรือว่ามันเกิดขึ้นจากการที่
Born to be
เห็น Born to be เลย
เกิดขึ้นพร้อมๆกับตอนที่ Touch
อื ม
the Star นะครับ
ดวงดาว
ทัชตา
นั่นคือ born ครับ
อืม
นี่คือ born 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 ignition ของภายนอก
อืม
ส่วน born ignition ภายในก็คือคำว่ายากลำบากครับ นั่นแหละ born ครับ
อืม อืม
นั่นแหละครับคือเนื้อแท้แห่งธรรมชาติอย่าเข้าใจว่าธรรมชาติคือต้องอยู่ยอดเขาสิ
มันหล่อแล้วมันหล่อหลอม
อืม
อย่าเข้าใจว่าธรรมชาติต้องไปป่า ต้องไปบำบัดธรรมชาติไม่ใช่นี่ทางนี้จะไม่ใช่เลย
อืม
ทางนี้คือทั้งหมดครับ อยู่บ้านก็ได้อยู่ในห้องอึห้องส้วมห้องน้ำ
ใช่
ทุกอย่างเป็นหมด
อ่า ถูก
ทีนี้ประเด็นของประเด็นก็คือว่าจะไปรู้ได้ยังไงว่าจุดของมัน point of view มันเนี่ย ignition มันอยู่ตรงไหน ก็ต้องค้นหาในตัวเราคือคอรสอนั่นเองครับ
อืม อืมความรู้สึกเรา
feeler feeling ของลุงนะฮะมันหาเจอมันอยู่ที่ไหนมันก็
อืม
control แล้วทีนี้ครับ
อืม
control ความรู้สึกเราคือภาษา
อืม
ภาษาไปไม่ถึงและภาษาเป็นตัวแค่สื่อความหมายเกิดความเข้าใจภาษาลุงงอกกิ๊กก๊อก
อืม
ภาษาเนี่ยครับเป็นตัวสกัดกั้น วัฒนธรรมประเพณีเป็นตัวสกัดกั้น ใดๆก็ตามเป็นด่านสุดท้ายของการเข้าถึงทั้งหมดหรือไม่ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวใจจะขาดเพราะว่ามันแข็งมาก
อืม
เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นภาษาเนี่ยแหละครับมันเป็นตัวที่ ไม่ใช่ถือไว้ ครับกอดไว้นอนกอดไว้เป็นตู้ๆอ่ะ
คือมันถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะคะภาษาเนี่ยมันเป็นตัวสกัดกั้นไอ้ความรู้สึกเนี่ยนะคะเนาะ
ครับ
มันก็จะคล้ายๆกับที่เมื่อสักครู่เราพูดกันถึงคำว่าพุทธะนี่คืออาจจะความหมายเนี่ยก็คือแบบเป็นตัวรู้ของพระองค์เอง นะของพระพุทธเจ้า ที่เรียกพุทธะพุทธะใช่ไหมคะแต่พระธรรมเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่มัน ไม่ใช่ภาษาที่บอกว่าพระธรรมเป็นคำสั่งสอนมันไม่ใช่เพราะว่ามันคำสั่งสอนมันก็คือวาจาน่ะแหละภาษา ถูกไหมคะความหมายพี่เข้าใจถูกต้องไหม
ขอแผลมือหน่อยครับมา อินิชั่นแล้วครับ
อืม